ใครจะลงไปหน่อย กินแล้ว ขึ้นสาม ขึ้นห้าทุ่มพุ่น สวัสดีค่ะ อืมคือสมเขาเลย สวัสดีนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีทุกท่านทุกคนใครเข้ามาฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย ผู้ใดเข้ามาแล้วฝากคอมเมนต์หน่อยนะคะคือจังคอมเมนต์จะว่าขึ้นนี่หรอ สวัสดีค่ะสวัสดีนะคะสวัสดีค่ะ ใครที่เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์เสร็จแล้วฝากกดคอมเมนต์ด้วยนะคะคือจังคอมเมนต์บอกขึ้นนี่ล่ะ คอมเมนต์ขึ้นไหมคะ อุ้ยขึ้นอยู่บอไปหาลูกแม่ค้าตลาดเรื่องบอกครับ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีเจ้าค่ะสวัสดีนะคะ ผู้ใดเข้ามาแล้วรายงานตัวด้วยจ้ารอชมค่ะน้องน้องเกมผู้ใดเหรอ ผู้ใด คือจะเมื่อน้องเกมค่ะจ้า สวัสดีค่ะสวัสดีนะคะสวัสดีเจ้าค่ะสวัสดีเจ้าค่ะ ท่องท่องก่อนไปแต่งหน้า มีเวลาอีก สิบนาที กินข้าวก่อนห้องทองก่อนกินส้มตำ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะผู้ใดขอไม่อยากฝากกดไลค์กดแชร์ให้เมลี่ด้วยนะ <laughs> เล่นตั้งทุ่มไอเกมว่ารู้ เอ่อสองทุ่มโดยประมาณนะสองทุ่มโดยประมาณแต่ว่าไม่รีบบอกให้กินอืมแต่งหนา กินหัวอาหารตีหนูพี่เจนกัดน้อง พี่เจนกัดน้องแล้วหนึ่ง อัน ขนมปังแล้วก็เอ่อราดหน้าด้วยเคลื่อนมาอย่างก็คือนั่งเนี่ย
นิทูล่า
เอ่อเนทูล่าบอกว่าเป็นเอิญบ่เมียนนูทูล่านูเทลล่า
อืมเดี๋ยว
นูเทลล่าค่ะเหมือนมันก็จะเป็น
โนเทล่า
มันจะเป็นเหมือนช็อกโกแลตโอ้ช็อกโกแลตแซ่บบอเพราะกินได้จ้าเพราะว่าเมื่อกี้ไม่รีกินตำบักฮุง เผ็ดเผ็ดแสบท้อง
มึงใส่เกือบตัวไหนเต้น
อืม
เต้นยิง
ยังก่อน
มึงใส่เกือบตัวไหนเต้นยิง
นี่รองเท้าใหม่นี่
เกือบไม่บ่
ไม่รู้
ถ้าใส่เกือบไม่กูสิใส่ปอบชูมึงเต้นก่อน
หนูจะไปปลอมสู้กูหนัง
น่ารักค่ะขอบคุณมากค่ะ
มันมีเกือบใส่เต้นมันต้องเต้นยิงแหม
เราเกิดพูดไปให้กูจะใช้ป๊อป
ตัวนั้นบ่
อืม
มึงคือว่าใส่ตัวนี้เต้น
กูแบบขา
ตัวนี้นะ เฮ้ย
ไป จังมองอ่ะ พวกขนของไปงานบ่ สวัสดีค่ะ ระวังท้องอืดเด้อ แสบท้องแล้วอย่างนี้
เฮ้ยเรื่องมันมีลูกสิ้น้
โอ ย ซื้อได้ย่ำเด็ดนะ
แต่เป็น
ออกไปซื้อได้ย่ำเลยบ่ได้กินหัวอาหารตื้อมือ ตลกเมื่อคืนปังมากหัวจนเจ็บท้องขอบคุณค่ะพี่เจนค่ะสนุกไหมพี่เจนเอาเบิร์ดระบอลกันเลย ขอบคุณค่ะมวนยังได้เมื่อคืนเนี่ย ใครได้เข้าไปดูไลฟ์สดกลุ่มปิดไหมเมื่อคืนสนุกกันไหมม่วนกันอยู่พี่น้อง มาแล้วบัจ้ารอหมดวันไปไหนไปไหนมา เมื่อคืนเนี่ยกลับจากสารคามหอดบ้านประมาณตีห้ากว่าเกือบหกโมงพี่น้อง นอนจะมาหอดบ่ายโมงบ่ายโมงแล้วแล้ววันนี้เมลี่ก็ไปงานเกษียณ พอมูละกลับมาละกะ มานี่เลย ตอนนี้ ถ่ายตั้งไหนพี่น้อง กินอีกแล้วพี่น้องรองท้องนะเนี่ย ห้องท้องเท่ากับ ห้องท้องเท่ากับเท่ากับห้องท้อง คิดถึงพี่นิรุยกับ อ่าพี่เมลี่จ้าขอบคุณค่ะสวัสดีเจ้าอีน้องเมลี่คนงามเจ้าสวัสดีเจ้า ห้องทอง เมื่อคืนไลฟ์ดอกมันจะอ้วน เราแค่จิ้มเฉยๆฝากคือการคิดถึงหาพี่ดูด้วยนะคะติดตามต่อขอบคุณมากค่ะอายุน้อย เมื่อคืนหน่อยผู้ใดเขาไปเบิ่งแนมวนอยู่อ่ะว่าเมื่อวานใครอยู่หน้าหานบ้างผู้ใดอยู่หน้าหานเนี่ยเมื่อคืนเนี่ย หนูชอบพี่เมรี่มากติดตามตลอดเลยค่ะขอบคุณมากค่ะ รักพี่เมรี่ขอบคุณมากค่ะพี่ติตี้พี่พี่ตี้สาวเมรี่ยังห้องทองคักหลายเด้อ ห้องทองอีหลีเด้อเนี่ย ก็กิน
อย่า อย่ารอแล้วไปออมเลย
ปากปีจอ เอาสารลงไปน้ำเรื่อง
ไปนะไอ้
ไปก็ต้องไปก่อนต้องไป พวกขี้ไล่ของเฝ้าแต่งเลย
เออเขาเต้นก่อน
เอาบ่ พวกขี้ไล่ต้องเฝ้าแต่ง
จะของให้กี่ไร่ตัว
พวกงามๆแต่งข้าวเดี๋ยวข้าวเดี๋ยวเขาก็งามแล้ว อยู่ในกลุ่มปิดจ้าขอบคุณมากค่ะ ต้องมาซื้อดูย้อนหลังจ้าชอบสาวๆไม่มีคนสวยขอบคุณมากค่ะ มวนจ้าอยู่จนเลิกงานเลยแมนบอ อ๋อพี่พาขวัญนี่หน้าคุ้นๆเมื่อคืนใส่เสื้อสีอะไรนะ สวัสดีค่ะตอนนี้ไม่ได้บอกให้แต่งหอหนาอยู่นิดหน่อยแต่งหน้าแต่งตาเบิร์ดเรียบร้อยแล้ว อืม เจ้าของขึ้นเด็กนิดหน่อย เขาเต็มอ่าสองทุ่มเขาก็สิ standby แล้วแต่ว่ามิลลี่ขึ้นประมาณ มิลลี่นี้ลุยขึ้นน่าจะประมาณช่วง ห้าทุ่มประมาณนี้สี่ห้าทุ่มประมาณเนี้ย เมื่อใดสิไปกระโดดสระน้ำอยู่หน้าให้เบิ่งแน่ สวัสดีจ้าพี่เมย์สวัสดีค่ะมากมากเมลี่สวัสดีค่ะ ปีหน้า เมลี่ขึ้นประกวดมิสยูนิเวิร์สนะคะอ๋อ
อืม
คนจะย่องว่าสวยเป็นที่สวยเนี่ย
อืม
ไม่ได้สวยอยู่บ้าง <laughs> อยากกินหลายเด้อเดี๋ยวสิบองาม มึงอยากไงแห้ง สุดเคยใส่ได้พี่น้องเหลืออยู่ซ้ำเพียง ชอบพี่เมลี่มากค่ะขอบคุณมากค่ะ ผู้ใดเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้เมลี่หน่อยนะ ห้องท้อง เมื่อกี้รองท้องด้วยฟาร์มเฮาส์แล้วก็รองท้องด้วย ตำบักฮุง กินตำอันกินตำบักฮุงแล้วแสบท้องรองท้องด้วยฟาร์มเฮาส์บ้านี่ ตาตาว่ามีอันนี้อยู่ได้แม่บัดเถือกูจะแตกตำบักฮุงผัดว่าอันนี้มาให้กินแคบหมูมาให้กินจนว่ากินตำบักฮุงแล้วแล้วจนว่ามากินน้ำกินของหวาน จังอันนี้ไม่ให้เขากินกันเลยว่าเอ้า บ่ได้กินกับตำบักฮุงก็เลยกินลงไปน้ำกลนเอา ไอ้ไม่รีบบ่ไปนั่งเฝ้าน้องน้ำบ่ค่ะอืมกาดน้องกันบ่ได้ไปบ่ได้ไปจ้าเบิ่งในไลฟ์สดจ้าอยู่ชุมโพ ชุมพวงชุมพวงจ้าอ๋อ หน้าสดแบบใสๆพี่ใช้ครีมอะไรเนาะโอ้ยมันใส่แห้งป่วยครับ ป่วยอยู่เลยนะมึงอ่ะ นี่มากกว่าสิวอะไรมึงเนี่ย รองท้องเท่ากับรองท้อง รองท้องคือรองท้องรองท้องไม่มีเท่ากับรองท้องไม่ใช่กิน รองท้องคือรองท้อง ดูในไลฟ์สดเมื่อคืนสนุกนะ มวนค่ะมันขอบคุณค่ะ นั่งบอแต่งหน้ามาแต่ย่างต่างเดี๋ยวอีกสักพักเดี๋ยวเมลี่ก็จะลงไปแต่งหน้าแล้ว ว่าขึ้นมากินข้าว โอ้ยบ่เป็นกินบ่ผิด ขึ้นมาห้องทอง ขึ้นมาห้องทอง แม่เมื่อคืนแม่ปังมากขอบคุณมากค่ะ โอ๊ย ปสิลงเสียบกันให้ได้เลย
อ๋อสิกระโดดสันบอกคือห้องโอ้ยข้าจะ
จะมา ตบปากมาหากัดเนี่ย เบิ่งจิล่ะ
โอ้ยแม่แม่แม่
อีหยังนั่ง อะไรอ่ะไม่อิ่มแล้วเอาไว้ก่อน
ต่อแหละ
เอาอีก
จะกินก็กิน
ห้องท้องมือเสื้อ จะหาอีหยังไม่ให้กินห้องกิน
แบบแบบเลย เอแค่
สวัสดีค่ะเมลี่สุดสวยสวัสดีค่ะ อีแคนเป็นยังไงอ่ะ
อืม แบบละมุนใช่มั้ย ละมุนนี่หีปาก
บ่ได้อยากเลย เอามา มาหาเอาเอานี่ไหมเขาบ่หลอกเขาอีกแล้วเขายังห้องทองหรือซื้อ
บ่อยากให้จะแตกแล้วสองอันพุ่น
ไม่มันจะเสียน้ำใจ
เอ้ย
ซ่อมไว้ซื่อๆแมนบอเมลี่บ่ได้กินแมนจ้า ปาดห้องท้องเพราะเป็นอิ่มแล้วติดจ้า สาวมัก ห้องท้องอีหลีผู้ใดเอาหยังให้ถ้าเกิดว่าเฮาบ่กิน มันเสียน้ำใจคนที่เอาให้เรา แม่นบ่ อ่ะเฮานั่งกินอยู่มือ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 เฮาสิว่าเฮาอิ่มเฮาก็ว่าบ่ได้เด้คนยืนอันนี้มาให้บัดสิว่าเฮารังเกียจ ว่าขี้เดียดเขาว่าเขาเอาของมาให้กินแล้วเขาบ่เฮาบ่กินจังซี่น่ะ เฮาก็ต้องกินเด้พี่น้อง วันนี้ยังกี่ทุ่มประมาณสองทุ่มไม่เกินสองทุ่มครึ่งประมาณนี้ค่ะ สวัสดีค่ะน้องเมลี่คนสวยสวัสดีค่ะ อาบน้ำยังคะ อาบแล้วเบิ่งจังสีบ่ได้ไปตึกแหมาได้นี่อาบน้ำแล้วแต่ว่าหัวบ่ได้สระ หัวบ่ได้สระย้อนหยังที่ว่าสิสระผม บัดนี้มื้อนี้ก็สิมาถือสเปรย์อีกก็เลยบ่สระ ซีมอีกก่อนบ่อยู่ ซีม อืม อร่อย เอแคร์อร่อยมาก อืม ลองท้องไว้ก่อน ดึกๆค่อยกิน จับ ตัวจริงพวกงามบ่ครับสวย งามก็ในกล่องอีกไม่เลยจะบอกให้ อันพวกสวยๆอยู่ในกล่องนี่บอกเลยว่าตัวจริงขี้ร้ายพวกนายขี้ร้ายอยู่ในกล่องนี่ตัวจริงจะสวยขึ้นไม่เลยเลยในก็เออในกล้อง เมลี่ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่แต่ว่าตัวจริงบอกเลยว่าเมลี่สวยมาก กินเป็นแต่แสบจะคงงามบ่ได้กินรองท้องเอาท้องไปไว้ใส่ เอาท้องไว้ใส่นะ เอแคร์อร่อยมาก มันจะอ้วนได้ไหมฮะ กินแล้วก็ไปจกข้อหักออกเอา อร่อย หืม ลองท้องหมดไปเลยอ่ะ อันนี้ลองท้องนะ ทิม เมื่อยพี่น้องคะเมื่อคืนมื้อเช้านี่พากันมาหอดประมาณ ออกจากออกจากสารคามเสร็จงานกว่าจะเก็บคงเก็บของแล้วก็ประมาณตีสามนิดๆเกือบตีสี่ตีสามนี่แหละ ตีสามนิดๆออกจากสารคามแล้วก็พากันมาหอดบ้าน มาถึงเลิงมาถึง มาถึงบันหินเหล็กไฟกับประมาณ ตีห้ากว่าเกือบหกโมงบัดนอน นอนไม่รีตื่นรอบแรกประมาณ เก้าโมงนี่ล่ะเก้าโมงกว่าเก้าโมงเกือบสิบโมงเพราะว่าตื่นมาส่งแม่คิงเข้าบ้านพักเพราะว่าแม่คิงไปนอนนำอยู่บ้านสวนเมื่อคืนนี่บ้านแม่ลีกลับไปแม่ลีก็ไปนอนตื่นขึ้นอีกรอบนึงกับประมาณบ่ายโมง เมื่อยเป็นเพลียๆอยู่โอ้ยนอนจกคอหักเพิ่นว่าเอา ไปกินบุฟเฟ่ต์เพราะว่าไปกินเรื่องกินบุฟเฟ่ต์ไปกินบุฟเฟ่ต์กับหมู่ หมู่ผู้หนึ่งเพิ่นมักกินมากินบุฟเฟ่ต์ อันกินแล้วเนาะแบบว่ามันย้านมันบ่คุ้มกินแล้วมันก็ย่างแบบว่ามันกินยัดยัดยัดใส่จนว่าแบบ แน่นท้องนั่งคราวหนึ่งมันก็ไปเข้าห้องน้ำมันก็ไปจกคอหักแล้วมานั่งกินใหม่ สวัสดีค่ะคุณอุ้ยสวัสดีนะคะ เออเมื่อคืนขอบคุณมาลัยนะคะมาลัยออนไลน์จาก คุณอุ้ยนะคะขอบคุณคุณอุ้ยด้วยแล้วก็ พี่เจนขอบคุณพี่เจนนี่นะคะแล้วก็ คุณมารสีนะคะเมื่อคืนนี้ขอบคุณมากนะคะมาลัยออนไลน์นะคะวันนี้นะคะมือนี้ผู้ใด ผู้ใดจะ ให้มาลัยออนไลน์หรือว่าให้กำลังใจเมลี่ก็ทักหาหลังไมค์ได้นะคะขอบคุณมากๆค่ะเมื่อคืนเนี่ยมาได้หลายบอจ้ะทิปหน้าเวทีก็พอได้อยู่นะคะเพราะว่ากะมีมีพอเอ่อมีคนหัวจักมีคนอันนี้อยู่กะได้ตรงได้ทิปหน้าหน้าเวทีอยู่เด้เมื่อคืนก็ได้อย่าว่าเด้อได้อยู่เด้ วันนี้ไม่ได้ขึ้นเหรอคะสาวขึ้นค่ะขึ้นอยู่แต่ว่าตอนนี้บ่ได้ไปแต่งหน้านี่นี่ล่ะลงไลน์แล้วเดี๋ยวไม่รีจะไปไปแต่งหน้าแล้ว แสดงว่าบ่ขึ้นกล้องกล้องถ่ายบ่ติดโอ้ย บ่ขึ้นกล้องซื่อๆกล้องถ่ายติดอยู่ชอบเบิ่งเมรี่ค่ะมีความสุขดีเบิ่งแล้วขอบคุณมากค่ะขอบคุณนะคะ ขอบคุณมาลัยออนไลน์เมื่อคืนด้วยนะคะแล้วก็ขอบคุณมาลัยออนไลน์วันนี้ล่วงหน้าโอ้ยมาในจักบาทอยู่แต่ว่าขอบคุณล่วงหน้าไว้แล้ว สวัสดีนะคะ สวัสดีทุกท่านทุกคนนะคะ อันผู้ใดว่าได้ซื้อบัตรจองตั๋วเด้อรีบไปซื้อบัตรจองตั๋วบอกเลยว่าวันนี้โซโซ่จันโชว์ โชว์แบบเป๊ะมาก โชว์ปังมากมีโชว์นะ วันนี้มีโชว์นะคะแม่เพลมีโชว์นะ ปังนะ คิดถึงอุ้ยป่ะคิดถึงอ่ะคุณอุ้ยเปิดร้านยังคะวันนี้เปิดร้านไหม ขอให้ปังขอให้ปังนะคะ ขอให้ขายดิบขายดีขอให้ลูกค้า ปังปังนะคะ คุณอุ้ยขาคิดถึงค่ะ ยุ่งกัดเมื่อคืนนี่ยุ่งกัดเต็มค่ะ อันเขาใส่ถุงน่องเนาะมันก็สิซี่ไปนั่งอยู่อันมืดๆยุ่งหลายๆซะบัดนี้ กัดเฮาบ่ลืมตึมตั้ม ดูตลอดเลยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณนะคะ ย่ามใดสิเปิดตัวแฟนพี่ไม่ได้บ่ทันมี ถ้ามีบ่สินี่เสร็จงานนี้ไปทำเล็บใหม่นะ เดี๋ยวโอนเงินให้นะโอ้ยขอบคุณมากค่ะคุณอุ้ย เดี๋ยวเสร็จเสร็จงานเอ่อจะมีไลฟ์วันนี้พรุ่งนี้ แล้วก็จะ สิบสามน่าจะ ถ้าจะได้ทำก็จะจะได้ทำเสร็จสิบสามอะค่ะ คุณอุ้ย เพราะว่าสิบสี่สิบห้ามีงาน ติดตามอยู่นะคะสู้ๆกดไลค์ให้ทุกครั้งเลยขอบคุณค่ะ แชร์ให้แล้วค่ะ ขอบคุณมากนะคะ ติดตามพี่เมลี่อยู่เด้อขอบคุณมากค่ะ เก็บตังค์ไว้ทุ่มลูกแม่ค่ะ ตลาดเรื่องเก่าผู้ชายบ่ทุ่มเด้อ ไม่เคยทุ่มผู้นะคะ กินฟรีตลอดงานจ้ะวันนี้ไม่ได้แสดงหรอคะพี่เมลี่ขึ้นค่ะ เดี๋ยวนี่แหละเมลี่จะเอ่อไปไปแต่งแต่งหน้าเลยเดี๋ยวจะไปแต่งหน้าแล้วนะคะมาขึ้นมาขึ้นมาห้องทอง ขึ้นมาห้องทอง อย่าลืมนะคะ ใครที่ยังไม่ซื้อบัตรจองตั๋ววันนี้มีโชว์นะคะในตาดไรครั้งที่สามสิบสาม ได้เบิ้งมืออื่นพร้อมมืออื่นเอ่อพี่ไหมไทยมา เนาะแล้วก็ ใครจะให้มาลัยออนไลน์เมลี่ทักหลังไมค์ได้นะคะคำคำว่าเลิศเนี่ยครับเลิศเลิศอีหลีสู้ๆจ้าสู้ๆติดตามตลอดนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณนะคะอันเนอร์พี่น้องคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับเมรี่เทฮามาแล้วฝากช่อง YouTube ด้วยนะคะ ผู้ใดบ้างในเบิงช่อง YouTube เขาไปเบิงคลิปย้อนหลังให้เมรี่ในเด้อแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์แฟนเพจ Facebook ของเมลี่ด้วย ผู้ใดแชร์กำลังใจเมลี่นะคะมือนี่ ทักหลังไม่ได้อ้า ตกใจเบิดเสียอาบน้ำมาหรือยัง
บ่
คือคุณผ่า
ต้องเสีย
เทียนแบบคุณหนูค่ะแต่ ทำเสียงแมวเนี่ยจ้ะงอ อุ้ยคือขั้นเหรอเถอะ ชอบเมลี่มากๆค่ะ ติดตามตลอดเลย ขอบคุณมากค่ะ ไปแล้วเด้อพี่น้อง เดี๋ยวเมลี่ลงไปแต่งหน้าก่อนนะคะ ฝากด้วยนะคะ ใครจะให้กำลังใจนะคะ ใครจะให้มาลัยออนไลน์ทักหลังไมค์ได้นะคะ พี่น้องขาทักหลังไม่มาให้มาลัยออนไลน์เมลี่ในเดิมนี่หรือว่าทักอินมินเพจก็ได้นะคะ ไปแล้วพี่น้องคะสวัสดีค่ะ